ก็ขอกราบสวัสดีด้วยชาวแฟนเกม Journey Renewed คัมภีร์แฟนตาซีกันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาทำการจัด tier list ตัวละครที่ผู้เล่นใหม่ควรหาในช่วงต้นเกมสำหรับตัวเกมนะครับว่าจะมีตัวละครอะไรที่จำเป็นกับเราบ้าง และตัวละครไหนเนี่ยเก่งในช่วงต้นเกมยัน late game เลยก็ว่าได้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะไปดูตัวละครประจำ tier 0นะครับผมมีอีกหนึ่งตัวละครที่อยากจะแนะนำกับเพื่อนๆมากๆครับก็เวลาเพื่อนๆเข้ามาในเกมเนาะแล้วก็จะมีคำว่าแม่มดกระดูกขอฝนนะครับกดเข้ามาครับผมแล้วก็ให้เพื่อนนะครับกดที่ด้านขวาล่างนะครับจะเป็นการรับสมัคร ซึ่งตัวละครนี้จะมีให้สุ่มแค่ในตู้นี้แล้วก็กิจกรรมนี้เท่านั้นครับก็เหลือเวลาอีกประมาณ 7 วันกับ 13 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความสามารถของเขากันหน่อยละกันครับสำหรับ skill แรกนะครับการโจมตีทั่วไปเนี่ยเขาสามารถก่อเอฟเฟกต์ใส่ศัตรูได้นะครับสำหรับเอฟเฟกต์นี้ครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยอ่อนแอนะครับก็คือเป็นการโจมตีศัตรู1ตัวทำให้ตัวนั้นอ่อนแอ แล้วก็จำนวนรอบเอฟเฟกต์ก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน damage ที่เขาทำได้นั่นเองนะครับสำหรับ skill ทั่วไปถือว่าค่อนข้างดีนะฮะส่วน skill ที่2ครับมี 2 ความสามารถที่น่าสนใจครับก็คือแตกแยกครับมันจะมีโอกาสติดอยู่ที่ 90% แล้วก็มีความสามารถในการห้าม heal ใส่ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูได้ส่วนคำว่าแตกแยกครับก็คือเมื่อเริ่มรอบเนี่ยจะได้รับ damage จากการโจมตีของผู้แสดงเนี่ย 25% damage ในครั้งนี้นะครับจะนับเพียง 30% ของการป้องกันเท่านั้นนะฮะก็เหมือนว่าเป็นการตีเจาะเกราะหรือเปล่านะฮะผมก็ถือว่า skill 2 น่าสนใจนะ ส่วน skill ultimate ครับอันนี้ก็จะมี 2 buff หลักๆครับก็จะเป็นการเสริม damage แล้วก็โจมตีเพิ่มเติมครับซึ่งในส่วนนี้ครับจะเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50% ครับผมส่วนเสริม damage เนี่ยก็จะเป็น damage ที่เสริมจะไม่เปิดใช้งานเอฟเฟกต์โจมตี damage นี้จะนับเพียงแค่ 30% ของการป้องกันเหมือนเป็นการตีเจาะเกราะใส่ศัตรูนั่นเองนะครับก็เป็นการโจมตีศัตรูตามที่เราต้องการสำหรับใครที่อยากได้ครับก็สามารถกดสุ่มไปได้เลยนะครับผมแล้วก็มาลุ้นว่าเราจะได้ตัวละครตัวนี้หรือเปล่ามีสีทองไหม บอกเลยว่าได้มาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะเดี๋ยวเรากลับไปดูในส่วนของ tier 0กันต่อดีกว่าสำหรับ tier list ตัวละครนะครับผมได้ทำการจัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีตัวละครอะไรที่ติด tier list กันบ้าง ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวละครภายในเกม Journey Renewed เนี่ยแต่ละตัวละครครับมีความสามารถที่เก่งแต่ละด้านแตกต่างกันอย่างมากครับไม่จำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องโฟกัสหาตัวละครระดับ SR เสมอไปนะเพราะว่าบางตัวละครที่เป็นระดับ R หรือว่า SR เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่งและก็ OP อย่างมากภายในตัวเกม และที่สำคัญครับตัวเกมเนี่ยมีการแจกตัวละครระดับ SR แบบการันตีให้เลยนะครับเพียงเพื่อนๆสามารถเลือกตัวละครที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าตัวเกมเนี่ยแจกมาให้กับเราเยอะ มากๆเลยนะครับนี่ปุ่มต่างๆนี่คือของแจกฟรีเยอะมากๆอย่าลืมรับตรงส่วนนี้กันด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครที่ติดอันดับ tier list ที่ผมได้ทำการจัดขึ้นมาหน่อยละกันครับว่ามีตัวละครอะไรที่ติด tier list ของเราในรอบนี้บ้างสำหรับตัวแรกนะครับที่ผมยกให้อยู่ใน tier S นะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 6 ตัวละครนะครับเพื่อนๆซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวแรกครับนั่นคือตัวนี้เลย ราชาครูแพะนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าแต่คนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ตัวละครระดับ R เนี่ยทำไมถึงติด tier list ของพี่อ่ะคนลองดูที่ skill นะครับผม skill ความสามารถครับก็คือเมื่อเริ่มรอบครับผู้ที่ครอบครองจะได้รับ damage จริง 5% ของ SP สูงสุดของตนเองนะครับและที่สำคัญตัวนี้ครับยังมีความสามารถที่จะทำให้ศัตรูเกราะแตกนะครับหรือว่าลดพลังป้องกัน 70% ความเร็ว 30% และเมื่อเริ่มรอบครับผู้ที่ครอบครองจะได้รับ damage จริง 5% ของ SP สูงสุดของตนเองก็เอาง่ายๆครับถ้าศัตรูนะครับยิ่งเลือดเยอะขนาดไหนครับ damage จริงตรงนี้ครับก็จะรุนแรงที่มากยิ่งขึ้น ซึ่งจัดว่าเป็นตัวละครที่ป่วนมากๆครับต่อให้เขาจะเป็นความสามารถในการตีเดี่ยวแต่ถ้าเพื่อนนะครับนำตัวละครนี้ไปเล่นในรูปแบบของการ PVP หรือแม้กระทั่งการตีบอสครับบอกเลยว่าโคตรโกงมากๆครับตัวละครต่อมาครับตัวที่2ครับนั่นคือปีศาจหนูสำหรับตัวละครปีศาจหนูนะครับเป็นตัวละครระดับ rank SR นะครับผม skill ความสามารถครับก็จะเป็นการโจมตีศัตรูปกติเลยเนาะตามความสามารถของตัวละครเขานะครับก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครเนี่ยที่ทำ damage แก่ศัตรูเป้าหมายเดี่ยวเนี่ยด้านข้างแรงนะครับแล้วก็ค่าดำเนินการของเป้าหมายเนี่ยจะลดลง 50% ก็เอาง่ายๆครับมันก็คือค่า status นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างโกง ตัวต่อมาครับเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับนั่นคือองค์หญิงนกยูงนะครับสำหรับตัวละครองค์หญิงนกยูงครับก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวเกมเนี่ยนอกจากที่เราจะต้องมีตัว damage ตัว debuff แล้วนะครับเราก็จะต้องมีตัวฟื้นฟูกันด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมนะครับผมแล้วก็สามารถได้เวทเพิ่มความเร็วในการโจมตี ในเกมนี้ครับยิ่งออก turn ได้ไวหรือว่าโจมตีได้เร็วครับจะทำ damage ได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ออก turn ได้ก่อนนะครับเพราะด้วยความเร็วเพิ่มขึ้น 30% นั่นเองและนอกจากนี้ครับในส่วนของ skill ที่3เนี่ยก็จะเป็นการฟื้นคืน SP เท่ากับ SP สูงสุด 30% ของสหายทั้งหมดนั่นเองสำหรับวิธีการรับตัวละครวานอน6หูนะครับที่เป็นตัวใน tier 0นะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ตัวเกมแจกฟรีนะครับเพื่อนๆเพียงแค่เพื่อนๆนะครับทำการ login ต่อเนื่อง 7 วัน ซึ่งวิธีการรับนะครับก็ไปที่ของขวัญ login นะครับผมแล้วก็สำหรับสัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นการเลือกรับตัวละครระดับ SSR นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยเนาะเมื่อเราได้ตัวละครที่ต้องการแล้วครับมันจะอยู่ทางด้านขวานะครับเพื่อนๆกดเข้าไปสำหรับวันที่ 14นะครับจะมีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด 2 ตัวละครนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกในส่วนของตัวละครวานอน6หูเนี่ยตัวนี้จะเก่งที่สุด แล้วก็เป็นตัว tier 0ที่ผู้เล่นสายฟรีทุกคนควรมีไว้ในทีมด้วยความสามารถที่สามารถโจมตี 100%แก่ศัตรู1คนครับแล้วก็เอฟเฟกต์ความสามารถเขาเนี่ยก็คือเมื่อตัวเองยังมีตัวละครอื่นที่เลือกได้นะครับจะถูกเลือกไม่ได้นะครับ damage ในขอบเขตก็คือว่าตัวเขาครับจะไม่เป็นเป้าหมายการโจมตีครับในเพื่อนร่วมทีมมีทั้งหมด 6 ตัวละครใช่ไหมครับถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีเดี่ยวโดยการเลือกตีเขาเนี่ยจะไม่สามารถเลือกเขาเป็นเป้าหมายได้นะครับผมแล้วก็ damage เขตที่จะได้รับลดลง 50%และจะปลดเมื่อได้รับ damage skill ที่ทำให้ SP เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อแบบเจอสถานะพิษนะครับหรือว่าอะไรก็ตามครับที่มันตัด SP ของเรานะครับอันนี้เป็น passive เล่นการที่ค่อนข้างโกงเนาะแล้วก็ skill นะครับก็ยังสามารถสร้าง damage แก่ศัตรูนะครับ1ตัวแล้วก็ทะลวงการป้องกันของเป้าหมายเนี่ย 50%เมื่อเอาชนะเป้าหมายได้ครับค่าดำเนินการของตนเองจะเพิ่มขึ้น 50%ก็เอาง่ายๆตัวเขานี้นะครับถ้าชนะเป้าหมายนะครับเขาจะได้รับค่า status เพิ่มขึ้น 50% ของ status โดยรวมของเขานั่นเองครับจัดว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่โคตรโกงมากๆครับและผมยกให้ใน tier T0 นะครับผมโอ้โห Double S เลยนะครับตัวนี้นะครับและตัวสุดท้ายที่อยู่ tier 0นะครับผมก็ต้องยกให้กับตัวละครตัวนี้ครับราชินีเมืองแม่ไม้ครับสำหรับตัวราชินีเมืองแม่ไม้ครับเป็นตัวละครที่เราใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆครับเพราะเขาเนี่ยสามารถเพิ่มป้องกัน 60% แล้วก็เพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้น 30% ครับจะสังเกตว่าตัวละครที่ผมจัดอันดับขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวละครที่จะเด่นในการเร่ง speed นะครับจะทำให้ทีมของเราเนี่ยออก turn ได้ไวนั่นเอง แล้วก็ขณะนี้ skill โจมตี critical ไม่ได้ครับและ damage ที่สร้างจะลดลง 30%นะครับก็ถือว่าเป็น passive ค่อนข้างโกงมากครับ ultimate skill ครับภูมิคุ้มกันเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบจาก up effect cooldown เพิ่มขึ้นและ effect debuff ทั้งหมดครับก็คือพวกป้องกันสถานะพิษอะไรเนี่ยสามารถป้องกันได้เลยครับถือว่าเป็นตัวละครที่ปั้นแล้วคุ้มค่ามากๆครับสำหรับตัวละครประจำ T0 นั่นเอง ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครประจำ tier 1กันหน่อยละกันครับ tier 1ผมได้ยกมาทั้งหมด 4 ตัวละครหลักๆเท่าที่ผมได้ลองทดสอบแล้วก็ลองเล่นกันแล้วนะครับผมตัวแรกผมยกให้จอมเทพเอื้อหลังนะครับผมสำหรับตัวละครจอมเทพเอื้อหลังครับเป็นตัวละครที่โจมตีหมู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เรียก damage ค่อนข้างดีถ้าได้ buff กับเพื่อนร่วมทีมนะครับเพราะ skill เขาเนี่ยจะทำให้การโจมตีเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น 50%แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 60 หน่วยนั่นเอง ซึ่งจะต่อเนื่องทั้งหมด 2 รอบนะครับสำหรับความสามารถในการ ultimate นะครับเพราะว่าเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดนั่นเองนะครับผมตัวต่อมาครับตัวที่ 2 ของ tier 1นะครับผมหรือว่า tier 1นะครับผมก็ยกให้ตัวนี้นะครับสำหรับตัวละครนี้ครับก็เป็นตัวที่สามารถสร้าง damage ธาตุไฟนะครับตัวเกมนะครับมันสามารถสร้าง damage สถานะต่อเนื่องใส่ศัตรูได้ครับไม่ว่าจะเป็นการติดพิษหรือว่าเผาไหม้เนาะซึ่งเอฟเฟกต์พวกนี้ครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยสูญเสียเลือดแต่ละครั้งในการติดสถานะ ซึ่งบอกเลยครับว่าค่อนข้างโกงมากๆครับและนอกจากนี้ครับเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้น 50%ครับสำหรับค่าโจมตีของศัตรูเนี่ยไม่ถึงเป้าเนี่ยจะทำให้ไม่สามารถโจมตีตัวเขาได้ และก็ skill ultimate ครับก็จะเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเผาไหม้ นะครับผมแล้วก็ damage นี้จะนับเพียงเซนของพลังป้องกันเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโกง แล้วก็ใครที่ชอบสายสถานะจะเป็นพิษหรือว่าไฟ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะครับตัวละครต่อมาครับตัวที่ 3 ในวันนะครับผมก็จะเป็นวิหกเก้าเสียนนะครับตัวละครตัวนี้ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็หลักๆ แล้วตัวเขาจะเป็นประเภท debuff นะครับจะเป็นการลบป้องกันของศัตรูครับซึ่งมันจะเป็นการโจมตีศัตรู1แถวแนวนอนเท่านั้นนะครับ มีโอกาส 90%เลยนะเว้ย ซึ่งห้าม heal ติดพิษ แล้วก็ลดป้องกันลง ซึ่งมันลดเยอะมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัว debuff ที่ค่อนข้างดีสำหรับทีมที่อยากจะเล่นสายสถานะนะครับ บอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆในการนำตัวละครเขาไปใช้งานนั่นเอง และตัวละครสุดท้ายนะครับใน tier 1ที่ผมได้ทำการจัดขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นฉางเอ๋อนะครับสำหรับตัวละครฉางเอ๋อครับก็จะเป็นการทำ damage โดยปกติครับแต่ที่สำคัญครับคือเขาจะมีโล่ด้วยนะเว้ยทุกคน ซึ่งโล่นี้ครับจะอิงในส่วนของ 30%นะครับต่อเนื่อง 2 รอบนะครับเป็นโล่ที่จะกำหนดมาทดแทน SP ที่สูญเสียไปนะครับเอฟเฟกต์นี้ทับซ้อนไม่ได้นะครับก็คือไม่สามารถใส่ซ้อนซับกันได้ และที่สำคัญคือเขามีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตี 50%แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มเติมอีก 15% นะครับผมต่อเนื่อง 2 รอบนั่นเอง ถือว่าเป็นตัวละครประจำ tier ที่ค่อนข้างโกงมากๆครับไอ้นี่ก็จะเป็น tier list นะครับที่ผมจะทำการขึ้นให้อีกรอบนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาว่าเอ้ยพี่ตัวละครในเกม Journey Renewed เนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากๆครับเราจะเลือกตัวละครอะไร ผมได้ทำการจัดมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกตัวละครที่เพื่อนต้องการได้เลยนะครับและนอกจากนี้ครับตัวเกมก็ยังมีกิจกรรมต่างๆให้เพื่อนๆสามารถหาตัวละครเหล่านั้นเพิ่มเติมได้ และนอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถรับสมัครตัวละครเพิ่มเติมในการอัญเชิญเทพได้นะครับแล้วก็เลือกตัวละครที่เพื่อนปรารถนาไปได้เลย แต่ละตัวก็จะมีธาตุต่างๆ แล้วก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับเวลาเลือกตัวละครที่ต้องการแล้ว ยิ่งเราปลดดาวได้เยอะขนาดไหนครับคุณสมบัติและก็ความสามารถของตัวละครนั้นเนี่ยก็จะเก่งในมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ครับเมื่อเพื่อนให้ทำการจัดทีมนะครับผมก็ตัวเกมก็จะมีการชนะทางแพ้ทางนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าพลังเราน้อยกว่าเราจะสู้ไม่ได้ ซึ่งตัวเกมค่อนข้างดีมากๆครับพลังน้อยกว่าเราก็สามารถเอาชนะได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ